การแบ่งส่วนพัดลมห้าก้านทำไงมาดูกัน สิ่งแรกต้องทำวงกลม อันนี้ผมเลือกใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเซน กลางวงกลมห้าเซนแล้วตีวงกลม ทำวงกลมรัศมี ขนาดสิบเซน เป็นตัวอย่าง จากนั้นเราก็วัดเส้นผ่าศูนย์กลางจะได้สิบเซนพอดี นำมาเข้าสูตรคณิตศาสตร์ ตามนี้ สิบ คูณ ไซน์ วงเล็บหนึ่งร้อยแปดสิบ หาร ห้าส่วน ก็จะได้ แปด เอ้ย ห้าจุดแปดเจ็ด จากนั้น กลางวงเวียน ขนาด ห้าจุดแปดเจ็ด เริ่ม จุดที่หนึ่ง ขีดมาร์ก กลางวงเวียน ขีดมาร์กจุดที่หนึ่ง ขีดมาร์ก จุดที่สอง จุด ขีดมาร์ก จุด ขีดมาร์ก จากนั้นก็ลากเส้นเป็นห้าแฉก เริ่มจากจุด กึ่งกลาง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า ก็จะได้ห้าส่วน โจะโจะ นะจ๊ะ จากนั้น มาทำ เส้น ขนาดรูของเพลา ตามต้องการ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แบ่งก้านพัดลมห้าก้าน ห้าส่วน เรามาดูว่าได้ส่วน ตามต้องการ นี่ ทุกก้าน แบ่งส่วนเป็นรูปดาว เปเดะเปเดะ เจ้าเล็กเอาใหญ่ ก็ขีดเส้นตามประสงค์ได้เลย